สวัสดี สวัสดี วันนี้เรามาพบกัน เธอและฉันพบกัน สวัสดี สวัสดีวันนี้พบกัน สุขใจพลันฉันได้พบเธอ โอลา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  โอลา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  สวัสดีค่ะเด็กๆ คุณครูไข่มุกนะคะ เด็กๆ คะ กลับมาพบกับคุณครูอีกครั้งนะคะ ในสัปดาห์นี้เราจะเรียนรู้กันในหน่วย วันชาติค่ะ วันชาติมีความสำคัญอย่างไรและวันชาตินะคะ มีความเป็นมาอย่างไรวันนี้คุณครูจะชวนเด็กๆไปเรียนรู้กันค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้เกี่ยวกับวันชาตินะคะ คุณครูก็มีนิทานมาฝากเด็กๆหนึ่งเรื่องค่ะ เราไปฟังนิทานกันก่อนค่ะเด็กๆ
หนังสือนิทานหนูเกิดในรัชกาลที่เก้า คุณแม่ขา หนูเห็นคุณแม่เช็ดรูปนั้นทุกเช้าเลย ผู้ชายใส่แว่นหน้าตาใจดีที่อยู่ในรูปเป็นใครหรอคะ
ต้นข้าวมานั่งข้างๆแม่สิจ๊ะ เดี๋ยวแม่จะเล่าให้ฟัง ผู้ชายในรูปนี้คือในหลวงรัชกาลที่เก้าจ้ะ พระองค์ทรงเป็นพระมหากษัตริย์ลำดับที่เก้าแห่งราชวงศ์จักรี และเป็นที่รักของเราชาวไทยทุกคน ลูกรู้ไหม รัชกาลที่เก้าทรงทำหลายสิ่งหลายอย่างให้กับพวกเรา เห็นไหมล่ะลูก รัชกาลที่เก้าทรงงานหนักเพื่อพวกเรามากมายมาตลอดเจ็ดสิบปีที่ครองราชย์เลยนะ
คุณแม่คะ ตอนนี้หนูรู้แล้วว่าทำไมคนไทยถึงรักท่านมากขนาดนี้ หนูภูมิใจจังที่เกิดในรัชกาลที่เก้า นอกจากนี้ในหลวงรัชกาลที่เก้ายังทรงมอบคำสอนดีๆให้แก่พวกเราชาวไทยอีกด้วย จึงเป็นแรงบันดาลใจให้เกิดหนังสือนิทาน หนูเกิดในรัชกาลที่เก้า คำสอนของพ่อ
ลูกรู้ไหมจ๊ะ ในหลวงรัชกาลที่เก้าทรงมอบคำสอนดีๆให้แก่พวกเรามากมาย พระองค์ทรงใฝ่หาความรู้อยู่เสมอ หากทรงอยากรู้เรื่องใดแล้ว จะทรงศึกษาและฝึกฝนจนชำนาญ และพระองค์ยังทรงยึดมั่นในความซื่อสัตย์ เมื่อครั้งที่ทรงแข่งขันเรือใบ และอ้อมเรือผิดทุ่นลอยน้ำ แม้จะไม่มีคนเห็นแต่ก็ทรงถอนตัวออกจากการแข่งขันทันที ลูกๆจ๋า พระองค์ยังทรงปลูกฝังให้พวกเรามีความเพียรพยายาม ผ่านพระราชนิพนธ์เรื่องพระมหาชนก และพระองค์ทรงเป็นพระมหากษัตริย์ยอดกตัญญู เมื่อครั้งที่สมเด็จย่าทรงพระประชวร พระองค์ก็จะทรงดูแลสมเด็จย่าด้วยพระองค์เองอีกด้วยจ้ะ
โอ้โห สิ่งที่ท่านทรงยึดถือและทรงปฏิบัติเป็นแบบอย่างให้พวกเรามีมากมายเลยค่ะ หนูจะเป็นเด็กดีและปฏิบัติตามคำสอนของท่านค่ะ
เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆ หลังจากที่เด็กๆได้ฟังนิทานแล้ว เด็กๆคิดว่านิทานที่เด็กๆได้ฟังไปมีเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรคะ ในวันนี้นะคะคุณครูก็จะพาเด็กๆไปเรียนรู้เกี่ยวกับวันชาติ ซึ่งตรงกับวันพ่อแห่งชาติของประเทศไทยของเราด้วยค่ะ เด็กๆ พร้อมที่จะไปเรียนรู้พร้อมๆคุณครูหรือยังคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วนะคะ ให้เด็กๆ ปรบมือหนึ่งครั้งค่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมมากๆ ให้เด็กๆปรบมือสองครั้งค่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมที่สุดเลยค่ะ ให้เด็กๆปรบมือ รัวๆเลยค่ะ อ่า เด็กๆพร้อมมากๆเลย งั้นเราไปเรียนรู้หน่วยวันชาติ และเรื่องราวเกี่ยวกับวันพ่อแห่งชาติกันค่ะ เด็กๆคะ เรามาทำความรู้จักกับความสำคัญและความเป็นมาของวันชาติกันค่ะ ความเป็นมาของวันชาตินะคะ เดิมทีวันชาติตรงกับวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายนของทุกปีค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ได้มีการยกเลิกและเปลี่ยนแปลง ซึ่งให้มาเป็นวันที่ตรงกับวันพระราชสมภพหรือวันเกิดของพระมหากษัตริย์ค่ะ โดยให้เหตุผลว่าเพื่อให้เป็นไปตามขนบธรรมเนียมของประเทศไทยค่ะ ซึ่งก็ตรงกับวันที่ ห้า ธันวาคมของทุกปีค่ะ โดยวันชาตินะคะ จะเป็นวันที่เฉลิมฉลองของประชาชนชาวไทยและประเทศไทยนั่นเองค่ะ เด็กๆคะ วันที่ ห้า ธันวาคม นอกจากจะเป็นวันสำคัญซึ่งเป็นวันชาติแล้วนะคะ ก็มีวันสำคัญอีกวันหนึ่งที่ตรงกับวันที่ ห้า ธันวาคมของทุกปีค่ะ เด็กๆ รู้ไหมคะว่าวันที่ ห้า ธันวาคมของทุกปีคือวันอะไร ใช่แล้วค่ะ เด็กๆ เก่งมากๆ เยี่ยมมากๆเลยค่ะ วันที่ ห้า ธันวาคมของทุกปีนะคะ ก็คือวันพ่อแห่งชาตินั่นเองค่ะ โดยกำหนดขึ้นให้ตรงกับวันคล้ายวันพระราชสมภพของพระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร หรือในหลวงรัชกาลที่ เก้า ของเรานั่นเองค่ะ ซึ่งที่กำหนดให้ตรงกับวันคล้ายวันพระราชสมภพของในหลวงรัชกาลที่ เก้า ของเรานะคะ ก็เพราะว่าพระองค์ท่านเปรียบดั่งพ่อของแผ่นดินนั่นเองค่ะ และความสำคัญของวันพ่อแห่งชาตินะคะ ก็คือให้ลูกๆได้รับรู้ถึงความสำคัญของพ่อผู้มีบทบาทหน้าที่ และความสำคัญต่อครอบครัวและสังคมนั่นเองค่ะ เด็กๆคะ และเนื่องจากวันชาติและวันพ่อแห่งชาตินะคะ เป็นวันสำคัญของประเทศไทยและคนไทยนะคะ ในวันที่ ห้า ธันวาคมของทุกปี เรานะคะจึงมีกิจกรรมที่เราปฏิบัติด้วยกันค่ะ อย่างแรกนะคะก็คือ ประดับธงชาติตามบ้านเรือนหรือตามสถานที่ต่างๆค่ะ นี่ค่ะ ดังนี้เลย และอย่างที่สองนะคะก็คือการทำบุญตักบาตรบำเพ็ญอุทิศส่วนกุศลค่ะ ซึ่งเด็กๆนะคะก็จะได้ไปทำบุญกับคุณพ่อคุณแม่หรือคุณตาคุณยายนะคะที่วัดค่ะ เด็กๆคนไหนเคยไปทำบุญตักบาตรที่วัดกันบ้างคะ และนอกจากการทำบุญตักบาตรตามศาสนาพุทธแล้วนะคะ ก็ยังมีการปฏิบัติกิจกรรมตามศาสนาของศาสนาอื่นๆ เช่น ศาสนาคริสต์และศาสนาอิสลาม สิ่งที่สามที่คนไทยมักปฏิบัติกันในวันชาติและวันพ่อแห่งชาตินะคะ ก็คือการบำเพ็ญสาธารณประโยชน์หรือการทำกิจกรรมจิตอาสานั่นเองค่ะ เด็กๆเคยเห็นหรือเด็กๆเคยทำกิจกรรมจิตอาสากันบ้างไหมคะ เด็กๆคะสำหรับวันนี้ หน่วยวันชาติ เรื่องความสำคัญและความเป็นมาของวันชาติ ความสำคัญของวันพ่อ และกิจกรรมที่มักปฏิบัติกันในวันชาติและในวันพ่อแห่งชาติ ก็ได้จบลงแล้วค่ะเด็กๆ เด็กๆคงจะได้ความรู้มากมายเลยใช่ไหมคะ คุณครูก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ ไว้พบกันใหม่ครั้งหน้า คุณครูจะเตรียมความรู้สนุกสนานมาฝากเด็กๆนะคะ สวัสดีค่ะ